กินเพื่อให้จมูกหายแต่ว่าเป็นส่วนอื่นแทนนะคะ โอเคค่ะทุกคน ก็คือวันนี้หนูบอกกับทุกคนว่าหนูจะมาบอก เรื่องสำคัญ ซึ่ง เนื่องด้วยเหตุผลทางด้านสุขภาพนะคะ แล้วก็ ทางด้านการศึกษา ดิฉัน นางสาวณัฐภัทร เลิศงามเชิดสกุล ขอประกาศจบการศึกษาจาก BNK48 ค่ะ โดยที่ หนูจะยังอยู่ใน สังกัด I AM เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็รวมทั้งจะยังทำงานด้านการแสดง ต่อไป เรื่อยๆนะคะ สำหรับกิจกรรมต่างๆ ทั้ง งานกีฬาสี งานทูช็อตที่ได้ขายบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะจัดขึ้นนะคะ หนูก็ยังจะเข้าร่วม ปกตินะคะ ก็คือหนูจะเข้าร่วมงานทูช็อตแล้วก็งานกีฬาสี ส่วนสำหรับ stage จบการศึกษานะคะ หนูจะขอจัด พร้อมกับ stage วันเกิดหนูเลย ซึ่งคิดว่าน่าจะ มีขึ้นในช่วง ปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ แต่ว่าทางนี้ก็ต้องรอดูสถานการณ์ของโควิด-19 ด้วยนะคะ ว่าจะ สามารถเปิด theater ได้เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนรอติดตาม ประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับ support แล้วก็กำลังใจ ที่ทำให้หนูได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ได้รู้จักกับทุกคน หนูดีใจมากๆเลยที่ได้เจอกับทุกคน หนูมีความสุขมากที่ได้ขึ้น theater ได้แสดงให้ทุกคนได้ดู ได้ยินเสียง encore จากทุกคนนะคะ แล้วก็ได้อยู่กับ member แต่ว่า มันก็มีบางอย่างที่ หนูเองไม่สามารถรับมือ กับมันได้ จนมันหันกลับมาทำลายตัวหนูเอง นะคะ หนูไม่เคยเสียดายเลยที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ BNK48 นะคะ ยังคงขอบคุณตัวเองทุกครั้งที่ ตัดสินใจที่จะออดิชั่น แล้วก็ได้ผ่านเข้ามาจนถึง ได้มาเป็น BNK48 นะคะ ยังคงขอบคุณตัวเองทุกครั้งเลย แล้วก็ไม่เคยเสียดายเลยที่ ที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ได้มารู้จักทุกคนที่ อยู่จัดงานวันเกิดให้กัน แล้วก็คอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะคะ แล้วก็ได้เจอกับ member ทุกๆคนเลย ได้เจอเพื่อนดีๆ ได้เจอมิตรภาพดีๆนะคะ มันเป็น 3 ปีที่ ผูกพันมากๆนะคะ เรียกว่าอยู่กับ BNK นี่แบบว่า 24 ชั่วโมง 7 วันนะคะ แล้วก็หนูได้คิด อย่างละเอียดถี่ถ้วนกับการตัดสินใจในครั้งนี้แล้วนะคะ ได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็ ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รวมทั้งตัวหนูเอง โดยหนูเนี่ยได้ประกาศจบการศึกษา เพราะว่าในเหตุผลทางด้านการศึกษานะคะ อยากจะมุ่งไว้ที่การศึกษาแล้วก็ เรื่องสุขภาพนะคะ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจ นะคะ ก็ สำหรับ ช่องทางการติดตาม ของหนูต่อจากนี้ก็เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งในภายหลังนะคะ ต่อจากนี้ก็ ขอให้ทุกคนช่วยรัก แล้วก็สนับสนุน BNK48 รวมทั้งตัวหนูเองต่อไปด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ช่วย ดูแลเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ member ทุกๆคน รักแล้วก็สนับสนุน พวกเราต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณ แฟนคลับทุกๆคนที่คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ support หนูมาตลอดนะคะ หนูเองก็จะพยายามต่อไป อย่างที่หนูบอกว่า หนูไม่เคยเสียใจเลยที่ได้เข้ามา แต่ว่ามันมีบางอย่างที่หนูไม่สามารถรับมือกับมันได้จริงๆ หนูไม่สามารถจัดการกับตัวเองได้ จน ฝันดีล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะ ขอให้ทุกคนที่เข้ามาวันนี้ นอนฝันดีนะคะ ฝันถึงกันด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ